สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน ปี 2025 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 4 เวลา 20 นาฬิกาเบอร์ลี่จะพบกับลิเวอร์พูลและเวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีก็เป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 4 เวลา 19 นาฬิกาเซลตาบิโกจะพบคิโรนาเวลา 21 นาฬิกา 15 นาทีเลบันเต้จะพบเรอัลเบติสเวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีโอซาซูนาจะพบราโยเบกาโนและเวลาตี 2บาร์เซโลนาจะพบกับบาเลนเซีย ทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 3 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีโรม่าจะพบกับโตริโน เวลา 20 นาฬิกาอาตาลันตาจะพบเลเช่ ปิซ่าจะพบกับอูดิเนเซ่ เวลา 23 นาฬิกาซัสโซโลจะพบลาซิโอ และเวลาตี 1:45 เอซีมิลานจะพบกับโบโลญญา ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 3 เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีซางเปาลีจะพบกับเอาบวก และเวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะพบกับแวร์เดอร์เบรเมน ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 4 เวลา 20 นาฬิกาลิวจะพบตูรูสเวลา 22 นาฬิกา 15 นาทีปารีสแซงต์แชร์กแมงจะพบกับลอง เมดจะพบอองเช่ แบรสจะพบปารีสเอฟซี สตาร์บุกจะพบเรออาฟและเวลาตี 1:45 แลนจะพบโอลิมปิกลียง ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลา 17 นาฬิกา 15 นาทีเอ็กซ์เซลซิเออร์จะพบสปาร์ตักรอตเทอร์ดัม เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีอูเทคจะพบโกนิงเกน เฮลาเคิลจะพบอาซัดอักมาก และเวลา 21 นาฬิกา 45 เทลสตาร์จะพบฟอร์ทูน่าซิทาร์ด โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีเอสเตล่าจะพบวิตอเรียกิมาไลเวลาเที่ยงคืนอาโรกาจะพบคาซาปีอาและเวลาตี 2:30 สปอร์ติ้งบลากาจะพบกิลวิเซนเต้ โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลา 21 นาฬิกาคิวมานอกจะพบเซลติก โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลา 21 นาฬิกาเคเซลิสปอร์จะพบกึสเทเป้เวลาเที่ยงคืนเฟเนเบเช่จะพบแทบซันสปอร์และกาเซอัมเตสจะพบโคคาเอลิสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 7 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีรอยัลอันเวิร์ดจะพบเกน เวลา 21 นาฬิกาเซอร์เคิลบลุกจะพบชาเลลัว เวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีอันเดอร์เลจะพบเกงและเวลาตี 1:30แซงทวยเดนจะพบเวสเตโล โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 2 เวลา 22:35 นาทีอัลริยาดจะพบอัลนัดมา เวลา 22:50 นาทีดามัก FC จะพบนีออม SC และเวลาตี 1อัลนาเซอร์จะพบอัลโครูด โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 4 เวลา 18 นาฬิการะยอง FC จะพบเมืองทองยูไนเต็ด เวลา 18:30 นาทีอยุธยายูไนเต็ดจะพบเชียงรายยูไนเต็ด และเวลา 19 นาฬิกากาญจนบุรี FC จะพบนครราชสีมามาสด้า FC ทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลา 18 นาฬิกาหนองบัวพิชญ FC จะพบบางกอก FC พัทยายูไนเต็ดจะพบโปลิศเทโร FC เวลา 18:30 นาทีราศีสลายยูไนเต็ดจะพบจันทบุรี FC และเวลา 19 นาฬิกาตราด FC จะพบนครศรียูไนเต็ด ทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 29 เวลา 17 นาฬิกา FC อันยังจะพบเชจูยูไนเต็ด คิมชองซังมูจะพบกับแทกู FC และสุวรรณ FC จะพบกวางจู FC โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลา 18 นาฬิกาเซาท์แฮมป์ตันจะพบกับพอร์ตสมัธคู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลา 19 นาฬิกาอันดอร่าจะพบคอร์โดบา เวลา 21 นาฬิกา 15 นาทีลาซิงซันตาเดจะพบเลโอเนซ่า เวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีสปอร์ติ้งคีคอนจะพบบูกอสคาสเตยอนจะพบเซลตา FC และเวลาตี 2กรานาดาจะพบเลกาเนส โปรแกรมฟุตบอลเซเรบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 3 เวลา 20 นาฬิกาเอนเตราจะพบมันตัว เวลา 22 นาฬิกา 15 นาทีสุตโรอันโตจะพบกับปาเลโม และเวลาเที่ยงคืนครึ่งเอมโปลีจะพบสเปเซีย และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีเอเวอร์สแบกจะพบดินาโมเดรสเดนไพรเซนมุนสเตอร์จะพบฟอร์ทูน่าเดสดอฟและไกรเทอร์เฟิร์กจะพบกับไกเซอร์สลอเทนนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ